สวัสดีค่ะ อันที่หาเลาะเบิ่งเห็ดนะพี่น้อง เห็ดนี่มันบ่แม่นหายากแต่เงินเด้อพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจซุมื้อนี้ <laughs> แม้แต่เห็ดก็ยังหายาก หายากหาซ่า บ่แม่นมีแต่เป็นแต่อย่างอื่นเด้ ย่างเบิ่ง ไปเบิ่งขอนนั่นเผื่อมันออก บ่เคยย่างเบิ่งจักเทื่อย่างอันหาเห็ดใกล้ๆทาง เห็นไว้ก็บ่เหลือเนาะพี่น้อง แม้แต่จุ่มมัน ต้องมาหาย่างไกลๆ กลางป่าพี้ล่ะ เบิ่ง เป็นตาออกอิหยังขอนซุมนั่น เฮ้ย ขอน เบิ่งล้มระเนระนาด เบิ่งใส่เบิ่งขอนพี่น้อง เอ้ย เนาะ พี่น้องเอ้ย เอ้ย อัน เบิ่งน้ำแข็งคลุมเพิ่นไว้เนาะ เต็มอยู่ นี่ เก็บเห็ดในอันหม่องข้างทางเนาะ ที่ว่าขอนคนฮู้จักก็บ่เหลือให้เก็บดอกพี่น้อง พุ้นน่ะ กำลังจูมเต็มอยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไอ้อากาศอาทิตย์หน้าอาจสิงามเนาะ อาจสิขึ้นมางาม เบิ่งดูหั่น กำลังจูมเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ดอกเพิ่นใหญ่แล้วก็ใหญ่เนาะ เพราะว่าน้ำแข็งมาคลุมไว้ อากาศมันเย็น เก็บเอาดอกใหญ่ๆนั่น ไปต้มยำมื้อแลงเนาะ โอ้ย เบิ่ง จักว่าโดนอีหยังเปื่อย นี่ เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆมันนะคะ ดอกเล็กๆ เดี๋ยวแดดออก อากาศดีอาทิตย์หน้าก็คือสิงามอยู่ดอก นี่ เพราะว่ายังดีหม่องนี้บ่มีคนกล้าเข้ามา มันไกลเนาะ ไกลป่า เอาดอกจุ่มๆ ดอกใหญ่ๆมัน ดอกจุ่มๆเหลือไว้ ดอกนี้ก็คือสิบ่ใหญ่ดอกมั้งนี่ นี่ นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ อ๋อ มันคลองน้ำเนาะพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ มันแฉะ เบิ่ง พุ้นน่ะ อยู่ดอกจุ่มมันอยู่ใต้พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย กำลังขึ้นงามคักพี่น้องเอ้ย นี่กำลังแตกตุปุติปิอยู่ เดี๋ยวต้องไปหากินทางไกล หากินไกลๆบ่เหลือพี่น้อง ไกลทางบ่เหลือ เดินต่อค่ะพี่น้อง งามคักพี่น้องเอ้ย มาให้หายสงสัยเลยนี่ ยังเหลือให้อยู่ ฮอยเพิ่นตัดเนาะ ต้องเห็น สงสัยเพิ่นแนมบ่เห็น ฝรั่งก็ได้ ฮอยเพิ่นตัดทั้งเทิงขอนขาวกักสากเลย ป๊าด พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ เจ็บหัวเข่าก็เจ็บ หัวเข่าบวมอีกแล้วพี่น้อง อ้าย งัดทางงัด โอ้ย เอามีด มีด มีด เอามีดมานำ พี่น้องเอ้ย นี่ ขามันเพิ่นยาวโพดแหม มันจะได้เหลือเสื้อไปปีหน้า เหลือเสื้อเหลือแนวไว้ โอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย ที่เหลือเห็ดสงสัยสิมีรอบต่อไปอีกแล้วมั้ง เพราะว่าดับแนวหมดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปทีนเห็นมา คันฝรั่งเพิ่นบ่เก็บเอากะ ยังเหลือให้อยู่เนาะ แต่ว่าน้ำแข็งดันมาลงคุ้มอีก เบิ่งเด้อพุ่น ห้อยเพิ่นเก็บ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง นี่ หมดแค่นี้ละมั้ง รออีกรอบอีกต่อไป